ค่ะก็สวัสดีคุณผู้ชม The Reporter สวัสดีท่านอาจารย์อภินันท์สุวรรณรักษ์นะคะอาจารย์คะจากมหาวิทยาลัยแม่โจ้ค่ะอาจารย์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ อาจารย์คะก็เห็นอาจารย์ ดูเรื่องของการตรวจสอบปลานะในแม่น้ำโขงที่มีการพบเป็นตุ่มทองนะคะซึ่งมีการส่งตรวจค่ะอาจารย์อันนี้มัน เป็นที่มานะคะยังไงบ้างคะอาจารย์
ที่มาก็จริงๆ ผมทำเรื่องตัวอย่างปลาเก็บตัวอย่างปลาทั่วภาคเหนือแล้วก็ประเทศไทยและในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับ แล้วก็เราก็ทำงานเรื่องพวกนี้ครับ มานานมากนะครับ โทษที นะครับก็เป็นส่วนหนึ่งที่เราเห็นภาพมาโดยตลอดว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงของสภาพแวดล้อมโดยเฉพาะช่วงสัก 2-3 ปี 3 ปีประมาณนั้นน้ำเริ่มขุ่นมากขึ้น ในลุ่มน้ำกกอะครับเมื่อก่อนเนี่ยน้ำกกเนี่ยจะใสนะครับหน้าแล้งเนี่ยจะใสกิ๊บเลยนะครับแล้วก็มีคนไปเล่นน้ำอะไรกันเยอะแต่พอช่วงหลังๆเนี่ยจะเห็นแล้วเริ่มมีแล้วครับว่ามีตะกอนมีขุ่นมาตลอดโดยเฉพาะ หน้าฝนเนี่ยปกติแต่ว่าพอหน้าแล้งเนี่ยปกติแล้วเนี่ยเขาจะน้ำเขาจะใส นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยสิ่งที่เรา เจอนะครับก็คือการผิดปกติไปแล้วก็จำนวนปลาที่พบนะครับก็น้อยลงกว่าเดิมเยอะเมื่อก่อนปลาเล็กๆอะไรเงี้ยนะครับริมหาดริมอะไรเงี้ยก็เยอะนะครับแต่ปัจจุบันเนี่ย หายากมากขึ้นครับ จนกระทั่งมีพี่ๆเพื่อนๆนะครับที่เฝ้าระวังมันจะมีพี่น้องที่ทำงานเกี่ยวกับเรื่องของ ชนิดปลานะครับแล้วก็การดูแลแม่น้ำนะครับของแม่น้ำโขงแล้วก็แม่น้ำอื่นๆเนี่ยนะครับเป็นเครือข่ายกันอยู่เนี่ยเขาก็มีจับไปเจอปลาแล้วก็ส่งมาให้ผมช่วยดูครับ
อืมค่ะก็ที่บอกว่ามันอย่างไปเจออย่างปลาแค่ใช่ไหมคะอาจารย์ที่
ครับ
ส่งมาเป็นยังไงคะ
ก็ปลาแค้เนี่ยเป็นปลาแค่หรือปลาแค้หรือปลาทางเหนือจะเรียกปลาแค่เนาะ <chuckles> นะครับบางแห่งก็เรียกปลาจระเข้มั่งเพราะปากมันกว้างๆแล้วก็เป็นปลาที่กินเนื้อนะครับปลาพวกนี้เนี่ยเป็นกลุ่มที่ปลากินเนื้อคือปลากินเนื้อเนี่ยเป็นปลาที่กินปลาเล็กปลา กินพืชนะครับมาโดยตลอดแล้วก็การสะสมเนี่ยพวกนี้จะเยอะกว่าพวกปลากินพืชนะครับเพราะว่าเขากินปลากินพืชหลายๆตัวแล้วก็มาสะสมไว้ในร่างกายของเขาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโลหะหนักเรื่องของเชื้อโรคเรื่องของพยาธิอะไรพวกนี้ซึ่งโอกาสมันเกิดขึ้นเยอะนะครับแล้วก็พอแสดงอาการปุ๊บเนี่ยการแสดงอาการออกข้างนอกเป็นเรื่องที่ น่าจะเป็นเรื่องหลังๆแล้วมันไม่ใช่ที่ผิวหนังเราเวลาเราป่วยอะไรก็เหมือนกันนะครับมันก็จะเริ่มจากข้างในก่อนเพราะฉะนั้นข้างในอวัยวะภายในของเขาก็น่าจะมีปัญหาซึ่งวันนี้เองผมก็เพิ่งส่งไป วิเคราะห์ต่อเพราะว่าอยากรู้เหมือนกันว่าตัวของสารเคมีที่พูดถึงเนี่ยนะครับมันจะยังอยู่ข้างในตัวในกล้ามเนื้อเขาในตับเขาในไตเขาอะไรเงี้ยนะครับจะมีปริมาณ สักประมาณสักเท่าไหร่ครับ
อืมถ้าอย่างนั้นอย่างกรณีที่เราเจอ ไอตัว ตุ่มพองพุพองอยู่ที่ตัวปลาอย่างที่เห็นจากภายนอกมันมาจากเกิดจากอะไรได้บ้างคะอาจารย์หรือที่อาจารย์ดูแล้ววิเคราะห์แล้วมันเป็นลักษณะของอะไร
ถ้าเกิดว่าเราพิจารณาจากภายนอกที่เจอเนี่ยนั่นหมายความว่าเนื้อเยื่อส่วนที่มันเป็นตุ่มขึ้นมาเนี่ยนะครับก็คือเนื้อเยื่อที่บอบบางนะครับที่มันค่อนข้างจะบอบบางที่เจออะไรแล้วมันก็จะมีปัญหาอะไรเงี้ยนะครับเช่นที่เจอแล้วก็คือหนวดบริเวณใต้คางเนี่ยทุกหนวดเลยนะครับทุกตุ่มของใต้คางเขาก็จะขึ้นนะครับบริเวณ เหงือกเขานะครับจริงๆไปถึงเหงือกเขาแล้วก็บริเวณด้านข้างตัวครีบนะครับก็จะเป็นอักเสบเป็นจ้ำสีแดงแล้วก็มีตุ่มเนื้อขึ้นมาตุ่มเนื้อพวกนี้เนี่ยนะครับก็คือตุ่มเนื้อที่มันมีการอักเสบนะครับแบบเรื้อรังนะครับแบบระยะเวลายาวนานแล้วก็โอกาสที่ รักษาหายเหมือนกับเราเป็นตุ่มเนื้อแล้วมันแข็งมันอะไรอยู่เงี้ยนะครับนั่นหมายความว่าเซลล์เนื้อเยื่อมันผิดปกตินะครับแต่ว่าผิดปกติยังไงเนี่ยเดี๋ยวผมก็ต้องส่งผ่าเพื่อที่จะดูลักษณะทางเนื้อเยื่อของเขาอีกครั้งหนึ่งว่ามันผิดปกติยังไงเซลล์มันบวมน้ำหรือว่าเซลล์มันเป็นเซลล์ที่มันโตเป็นก้อนเนื้อเลยแหละครับแต่ว่าลักษณะเบื้องต้นที่เท่าที่ผมดูนะครับ ก็จะเป็นลักษณะที่เป็นเซลล์ที่เป็นก้อนเนื้อนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันค่อนข้างที่จะอักเสบมานานแล้วครับ
อืมแล้วมันเกิดจากอะไรได้บ้างคะอาการเซลล์ก้อนเนื้อที่อักเสบแบบนี้ค่ะ
มันอักเสบสะสมอะตอนแรกก็เหมือนกับเป็นผิวหนังเราคล้ายๆผิวหนังเราคันอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็มันก็ต้องการขับออกเพราะว่าผิวหนังที่มันคันเนี่ยมันเกิดมาจากตัวของ
อืม
สารเคมีหรืออะไรไม่รู้ไปทำให้มันเป็นเซลล์ที่ผิดปกติ ร่างกายเราก็ต้องการขับออกร่างกายเราก็ต้องการทำเพื่อที่จะป้องกันไม่ให้มันเกิดอาการบาดเจ็บเพราะฉะนั้นร่างกายก็ต้องสร้าง เซลล์นะครับมาห่อหุ้มเพิ่มเติมอะไรเงี้ยนะครับให้มันขยายตัวใหญ่ขึ้นเพื่อเป็นการป้องกันหรือการขับออกมาข้างนอกเพื่อที่จะ ทำให้ตัวเองสบายตัวขึ้นนะครับก็ อย่างพวกเนื้อร้ายอะไรเงี้ยนะครับในร่างกายเราก็เหมือนกันนะเกิดจากความผิดปกติของเซลล์แล้วพอผิดปกติปุ๊บเนี่ยร่างกายเราก็ต้องการที่จะป้องกันตัวเอง พอเราป้องกันตัวเองก็ต้องมีการสร้างเนื้อเยื่อที่ผิดปกติมากขึ้นหรือถ้าเกิดเป็นบางครั้งเนี่ย เนื้อเยื่อพวกนี้มันก็จะ ผ่าเหล่าผ่ากอไปนะครับทำให้มีการขยายตัวเร็วแล้วก็มากขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นไปได้นะครับถ้าเกิดว่ามันมีความผิดปกติของแหล่งที่อยู่อาศัยของสภาพแวดล้อมที่มันเป็นสภาพแวดล้อมที่มัน อยู่ในสภาพที่อาจจะเป็นกรดมากไปนะครับมีสารเคมีบางตัวที่ทำให้ระคายที่ผิวหนังของเขาแล้วเขาเองก็ ถูก ได้รับเข้าไปในร่างกายของเขานะครับมากขึ้นเขาก็จะเกิดอาการแบบนี้ได้ครับ
อืมดังนั้นอย่างกรณีที่เราสงสัยว่าอย่างโอเคอย่างตอนนี้มันก็มีค่าสารที่มันพบและในแม่น้ำกกหรือแม้กระทั่งจุดอย่างบ้านแซวแถวแม่น้ำโขงใช่ไหมคะมีทั้งสารหนูที่เกินมาตรฐานและสารตะกั่วที่เกินมาตรฐานแล้วก็การที่พบปลาแล้วมีลักษณะอาการแบบนี้มันสามารถที่จะบอกความสัมพันธ์ ถึงสาเหตุหรือความเชื่อมโยงกันได้หรือไม่คะอาจารย์
เป็นไปได้เพราะว่าเท่าที่ผมดูรายงานของข่าวนะครับก็ไม่ได้ผมก็ยังไม่ได้ตรวจรายละเอียดของมันเพราะว่าต้องใช้เวลาเหมือนกันนะครับในการที่จะตรวจสอบเรื่องของสารเคมีก็เห็นว่าประมาณเกินสารหนูเนี่ยเกินประมาณ10เท่าเนาะ10เท่าถือว่าเยอะมากนะครับของมาตรฐานเนี่ยถือว่าเยอะมากนะครับซึ่งปกติแล้วเนี่ยในน้ำ
ค่ะ
ในดินอะไรเงี้ยมันก็พอมีนะครับสารหนูบ้านเรามันเป็นเรื่องปกติที่มีอยู่แต่ว่ามันไม่เกินมาตรฐานนะครับ อันนี้เกินไปเกินมาตรฐานไปเกินถึง10เท่าพวกปรอทเองก็เหมือนกันพวกแคดเมียมอาจจะมีแคดเมียมรายงานด้วยนะครับซึ่งจะรวมกันหลายๆส่วนเนี่ยนะครับก็จะทำให้ปลาเกิดอาการระคายเคืองแล้วก็มีผลจากมาจากการที่ผมเชื่อว่าปลาพวกปลาแค้เนี่ยนะครับซึ่งเป็นปลากินเนื้อเนี่ยเขากินปลาตัวอื่นซึ่ง มีการสะสมของสารพวกนี้อยู่ในตัวอยู่ด้วยแล้วนะครับมาสะสมต่อในตัวของเขาเนี่ยอาจจะเป็นการทวีคูณมากขึ้นปลาหมูผมได้ปลาหมูมาด้วยอีกตัวหนึ่งนะครับปรากฏว่าในปลาหมูก็มีอาการช้ำนะครับแล้วก็สภาพของผมก็ผ่าดูนะครับสภาพของตับสภาพของอะไรเนี่ย ก็ข้างเบื้องต้นภายนอกเนี่ยค่อนข้างจะผิดปกตินะครับแต่ว่าต้องไปดูที่เนื้อเยื่อของเขาอีกทีหนึ่งว่าในเนื้อเยื่อเนี่ยนะครับผมคงทำเป็น2ส่วนนะฮะส่วนหนึ่งก็คือดูเรื่องของปริมาณสารเคมีที่เราสงสัยนะครับว่าเข้าไปอยู่ในเนื้อเยื่อหรือว่าในอะไร หรือเปล่านะครับประเด็นแรกประเด็นที่2ก็คือดู
อืม ใช่เดี๋ยวรออาจารย์น่าจะมีสายเข้า สักครู่นะคะ เราคุยกับท่าน รองศาสตราจารย์ดร.อภินันท์สุวรรณรักษ์นะคะจากมหาวิทยาลัยแม่โจ้นะคะซึ่งอาจารย์นำเรื่องของปลานะคะที่เราพบนะคะในแม่น้ำโขงเราพบว่ามีตุ่มพองนะอย่างเช่นปลาแค้นะคะหรือปลาแค่เนี่ยนะคะหรือปลาแค้เนี่ยค่ะ มีตุ่มพองอย่างที่เรารายงานข่าวไปนะไปอาจารย์ก็ไปตรวจนะคะพบความ ว่ามันมีเรื่องผิว ตุ่มที่มันมาจากเซลล์นะคะอักเสบแล้วก็ตอนนี้กำลังจะตรวจดู ว่ามันจะเกี่ยวข้องกับการพบสารพิษนะคะทั้งสารหนูสารตะกั่วที่พบในแม่น้ำกกแม่น้ำโขงได้หรือไม่นะคะเพราะอย่างเนี้ยมันก็มีปลาที่ในแม่น้ำกกด้วยแม่น้ำโขงด้วยนะปลาพวกนี้ มัน แน่นอนว่าถ้ามัน กินนะคะปลาที่มันมีสารพิษสะสมเนี่ยมันก็เป็นไปได้ที่ทำให้เกิดอาการทางผิวหนังนะคะอย่างที่เราเห็นเราปรากฏเห็นนะคะว่ามันมีตุ่มนะคะซึ่งพบตุ่มที่หนวดใต้คางนะปุ่มเหงือกนะคะด้านข้างตัวครีบนะคะตามภาพที่ เรารายงานข่าวไปก่อนหน้านี้อาจารย์กลับมาละ
ครับขออภัยพอดี
ค่ะ
แบตหมด <chuckles>
แบตหมดอาจารย์ชาร์จแบตได้ค่ะ
ครับ
ค่ะ ค่ะโอเคชัด
ไม่ได้เสียบแบตไว้เมื่อกี้ครับครับผม
งั้นก็ต่อ
ถึงไหนแล้วครับเมื่อกี้
ค่ะก็เรื่องที่
ถึง
ดูว่ามันมีสารอะไรข้างในด้วยใช่ไหมคะ
ครับครับอ๋อก็ดูทั้งสองส่วนนะส่วนแรกก็คือดูเรื่องของสารเคมีที่มันอยู่ใน ในเนื้อเยื่อนะครับ ในส่วนของสารเคมีที่อยู่ในเนื้อเยื่อเนี่ยสามารถที่จะดูได้นะครับโดยตรงก็ อันนี้จะเร็วนิดหนึ่งแต่ว่าดูเนื้อเยื่อที่ผิดปกตินะครับประเด็นที่สอง ว่ามันผิดปกติยังไงเนี่ยก็ต้องส่งใช้เวลานะครับนิดหนึ่งเหมือนกันเพราะว่าเราต้องใช้เครื่องไม้เครื่องมือนะครับแล้วก็ในการตัดเนื้อเยื่อออกมาในการสังเกตเปรียบเทียบกับเนื้อเยื่อปกติของปลาปกตินะครับ ก็จะเห็นมีการเปลี่ยนแปลง เช่น ถ้าเกิดว่าในไตเขานะครับซึ่งในไตเขาถ้าเกิดว่ามีปัญหาไตเขาอาจจะส่วนบางส่วนที่เป็น เนื้อเยื่อเซลล์ที่ละเอียดอ่อนภายในไตเนี่ยเขาก็จะแสดงผลให้เห็นว่ามันมีปัญหายังไง ในตับที่รับเข้ามาแล้วเนี่ยมันจะขยายตัวยังไง หรือว่าเซลล์ที่มันอยู่เนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลงหรือไม่อะไรเงี้ยครับก็สามารถที่จะบ่งชี้ได้ ช่วยกัน confirm หลายๆอย่างมาเป็นข้อมูลนะครับมาบวกกันครับ
แต่เอาจากตอนนี้ก่อนสำหรับตัวปลาที่พบนะคะมีตุ่มพองนะคะมันก็ มันบอกได้ในทางกายภาพก่อนว่ามันมาจากเซลล์เนื้อเยื่อที่ผิดปกติใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ครับใช่ครับ
ส่วนผลว่ามันมีสารที่พบเช่นสารหนูหรือสารตะกั่วสะสมเนี่ยมันสามารถที่จะตรวจสอบได้หรือไม่หรือว่าเดี๋ยวต้องรอผล
เราผลนะพรุ่งวันนี้ส่งไปแล้วแต่ว่าคงต้องใช้เวลาสัก2-3วันนะครับเพราะว่าต้องใช้กระบวนการทางวิทยาศาสตร์นิดนึงครับ
ซึ่งสามารถบอกได้เลยใช่ไหมคะอาจารย์ว่ามันมีค่าสารหนูหรือสารตะกั่วหรือไม่
บอกได้ครับบอกได้ครับ เครื่องไม้เครื่องมือเดี๋ยวนี้เร็วครับทำงานได้เร็วครับ
ค่ะซึ่งอันนี้มันก็สามารถที่จะบอกได้ชัดเจนเลยว่า มันมีปัญหาจากตัวนี้หรือเปล่า
คือถ้าเกิดเราไปเจอสารหนูนะครับ ซึ่งวันนี้เรายืนยันแล้วเนาะว่าในน้ำอ่ะและก็ในธรรมชาติข้างๆบริเวณนั้นนะมันมีนะครับแล้วก็ ถ้าเราไปเจอในร่างกายเขาในเนื้อเยื่อเขาในเนื้อเขากล้ามเนื้อมัดกล้ามเนื้ออะไรเงี้ยนะครับในตับเขาในไตเขาผมก็ใช้ประมาณ 3-4 ส่วนที่เข้าไปนะครับมีเหงือกมีตับมีไตมีกล้ามเนื้อนะครับแล้วก็ผิวหนังชั้นนอกดูซิว่ามันมีองค์ประกอบที่แตกต่างกันยังไงนะครับก็ ส่งข้อมูลไปเดี๋ยวแป๊บเดียวคงได้นะครับสัก 2-3 วันอะไรเงี้ยวันจันทร์อะไรเงี้ยน่าจะได้ละ
เนื้อนั้นก็ชัดว่ามันมีการสะสมเข้าไปในตัวของเนื้อของปลา ถ้าพบ
ครับ ครับครับครับ
ซึ่งจริงๆ ทาง มันมีความเป็นไปได้เพราะว่าปลาพวกนี้มันกินมันอยู่ตามตะกอนดินหรือว่ามันกินปลาอื่นใช่ไหมคะอาจารย์ อย่างปลาแค้เนี่ย
ครับ คือวันนี้เนี่ยตัวที่มันซึมซับเข้าไปในร่างกายของปลาเนี่ยมันไม่ใช่แค่กินอย่างเดียวเพราะว่าปลามันก็จะมีเหงือกครับเหงือกของปลาเนี่ยเป็นอวัยวะที่บอบบางที่สุดแล้วแล้วก็เหงือกของปลามีคุณสมบัติอย่างหนึ่งก็คือมันยอมให้แร่ธาตุนะครับมันซึมผ่านเข้าไปได้ถ้ามันมีความเข้มข้นระดับหนึ่งเนี่ยนะครับ การหายใจของปลาก็คือการเอาออกซิเจนจากน้ำเพราะฉะนั้น นะออกซิเจนที่ในน้ำมันก็ซึมผ่านเหงือกปลาเข้าไปได้เพราะฉะนั้นพวกสารหนูพวกแคดเมียมพวกปรอทอะไรพวกนี้ก็ซึมผ่านเนื้อเยื่อเข้าไปในร่างกายของปลาได้นั่นคือกรณีที่1นะครับโดยตัวเองแต่โดยกรณีที่2คือว่าไอ้ปลาตัวอื่นๆก็เหมือนกันที่มันซึมผ่านเข้าไปหรือมันไปกินอาหารเข้าไปหรือว่าไปกินพืชที่มันดูดซับเอาสารพวกนี้เข้าไปมันก็จะสะสมในร่างกายเมื่อปลาอย่างพวกปลาแคะไปกินเนี่ยนะครับมันก็อาจจะมีปริมาณที่มากกว่าปกติของปลากินพืชตัวของปลาหมูก็เช่นเดียวกันนะปลาหมูก็เป็นปลาที่ กินกุ้งเป็นอาหารเป็นหลักนะฮะกินอย่างอื่นด้วยนั่นแหละครับแต่ว่ากินกุ้งเป็นอาหารเป็นหลักในกุ้งก็เหมือนกันก็จะมีตัวเหงือกเหมือนกันก็จะซึมซับเข้าไปในตัวของกุ้งเหมือนกันนะครับในการที่จะ confirm ทั้งหมดทั้งแม่น้ำหรือว่าทั้งยังไงเนี่ยนะครับคงต้องใช้งบประมาณเล็กน้อยเหมือนกันเพราะว่าค่าวิเคราะห์อะไรพวกนี้ค่อนข้างที่จะสูงแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราทำเพื่อยืนยันเนี่ยนะครับก็จำเป็นที่จะต้องทำกับสิ่งมีชีวิตหรือว่าปลาที่หลากหลายกุ้งหอยนะครับที่มีอยู่ในน้ำเพื่อ confirm ว่าตัวที่มันเกิดขึ้นนะครับมันเป็นยังไงบ้างแล้วก็ รวมไปถึงซึ่งปลาหลายชนิดที่มันกระทบกับนอกเหนือจากเรื่องสารเคมีพวกนี้แล้วก็คือเรื่องของน้ำที่มันขุ่นครับน้ำที่มันขุ่นเนี่ยตัวสำคัญเลยก็คือว่าเมื่อน้ำขุ่นแสงมันจะไม่สามารถส่องลงไปในน้ำแล้วก็ถึงก้อนหินได้อาหารของปลาเนี่ยก็คืออาหารของปลากลุ่มหนึ่งนะครับปลากินพืชเนี่ยจะอยู่บนก้อนหินครับ ก้อนหินเมื่อไม่มีแสงส่องลงไปถึงก้อนหินเนี่ยหมายความว่าแพลงก์ตอนนะครับขนาดเล็กพวกสาหร่ายที่มันเกาะกับก้อนหินเนี่ยมันก็ไม่เกิดขึ้นเพราะมันไม่มีแสงลงไปเพราะฉะนั้นปลากลุ่มที่มันกินอาศัยกินอาหารบนก้อนหินเช่นพวกปลาจิ้งจกอะไรพวกนี้นะครับแมลงน้ำที่จำเป็นที่จะต้องกิน
อืม
สาหร่ายพวกนั้นนะครับมันก็จะหายไปด้วยเพราะนั่นคือวงจรชีวิตวงจรแรกที่มันเกิดขึ้นถ้าวงจรชีวิตพวกนั้นไม่มีปลาอื่นๆก็จะไม่มีอาหารให้เขากินด้วยดังนั้นเนี่ยมันก็จะกระทบไปทั้งสภาพแวดล้อมทั้งลุ่มน้ำครับ
อืมนะคะนั่นก็มันจะเป็น ระบบนิเวศหรือห่วงโซ่อาหารที่เกี่ยวเนื่องกัน ดังนั้นเดี๋ยวสิ่งแรกเดี๋ยวเราคงต้องรอผลการตรวจ สารในเนื้อปลาตัวปลาเหล่านี้ก่อนนะคะ
ได้ครับ
ดังนั้นระหว่างนี้นะคะก็ต้องมีคำแนะนำต่างๆยังไงไหมคะ
คำแนะนำเหรอครับก็วันนี้ทุกคนตระหนักรู้แล้วเนาะนะครับ
อืม
ตั้งแต่สงกรานต์ที่ผ่านมาปกติสงกรานต์ของแม่อายเนี่ยเป็นแม่อายจังหวัดอำเภอเมืองของเชียงรายเนี่ยนะครับเป็นสงกรานต์ที่น่าเล่นมากเลยคนเยอะมากเลยลงไปเล่นกันอยู่ในน้ำน้ำใสเล่นกันสนุกนะครับแต่ว่าพอเป็นของปีที่ผ่านมาปีนี้เนาะปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับปรากฏว่าสงกรานต์หายไปนะครับเพราะฉะนั้นทุกคนเข้าใจถูกแล้วนะครับในการที่จะหลบหลีกออกจากแม่น้ำก่อนในระยะนี้นะครับแต่ก็ ถ้าเกิดว่าปนเปื้อนหนักนะครับก็ต้องมานั่งยืนยันผลอีกครั้งหนึ่งว่าถ้าปนเปื้อนหนักเนี่ย การที่จะลงไปใช้ประโยชน์จากแม่น้ำเนี่ยอาจจะยากขึ้นซึ่งตัวกระทบใหญ่เลยนะครับวันนี้เนี่ยสิ่งที่น่าเป็นห่วงนะครับก็คือว่า ผมไม่แน่ใจว่าน้ำตอนน้ำท่วมเนี่ยมันแพร่กระจายไปยังพื้นที่ราบที่น้ำท่วมถึงก็คือพื้นที่ที่มันเป็นพื้นที่แฉะๆอะไรเงี้ยนะครับ
อืม
มากน้อยขนาดไหนถ้ามันลามเข้าไปเยอะ การตกค้างของสารเคมีพวกนี้เนี่ยโอกาสที่จะเอาออกมาเนี่ยค่อนข้างยากเช่นกันเพราะฉะนั้นเป็นเรื่องใหญ่ครับเพราะฉะนั้นทุกคนช่วยๆกันดูแลช่วยกันดูแลสุขภาพด้วยนะครับ
อืม รวมถึงเรื่องปลาก็คงต้องงดการกินปลาไว้ก่อน
ตามวันนี้เดี๋ยวคงไม่ใช่เฉพาะปลาแม่น้ำกกแล้วล่ะ นะครับอาจจะรวมไปถึงแม่น้ำโขงที่อยู่ใกล้ๆด้วยนะครับที่มันเชื่อมต่อครับเพราะว่ามันเป็นการน้ำมันจะไหลลงแม่น้ำโขงเนาะน้ำกกมันจะไหลลงน้ำโขงเพราะน้ำโขงเองก็ได้รับผลกระทบตรงนี้ไปด้วยมันเป็นเรื่องที่ต้องชวนกันทำงานในระดับภูมิภาคคำว่าภูมิภาคก็คือว่ามันไม่ใช่เรื่องของประเทศไทยแล้วนะครับเรื่องของประเทศเพื่อนบ้านที่เกี่ยวข้องถ้าเกิดว่ากรณีนี้เกิดขึ้นจริงอย่างที่
น้ำสา อืม
เราคิดกันไปอะนะครับแต่ถ้าเกิดว่าอาจไม่ใช่ก็มานั่งคุยกันใหม่ว่าโอเคถ้ามันไม่ใช่มันเกิดขึ้นจากอะไรก็มาหาสาเหตุกันนะครับพวกผมเองพวกเป็นที่เป็นนักวิทยาศาสตร์หรือว่าคนที่ทำงานเกี่ยวกับปลาแล้วก็ลุ่มน้ำเนี่ยนะครับก็ต้องหาข้อมูลกันเพิ่มเติมนะครับ
อืม
กันต่อไปครับ
อืม อาจารย์ก็ศึกษา ปลาในลุ่มน้ำโขงหรือลุ่มน้ำกกที่เกี่ยวข้อง เคยเจอลักษณะของปลาที่มีอาการแบบนี้ไหมคะ
เคยเจอไหมถ้าเกิดโดยธรรมชาติเนาะ มีครับ มีแต่ผมจะเล่าให้ฟังก็แล้วกัน ปลาในตัวอย่างเช่นในฤดูร้อนที่ลำธารบางลำธารถ้าเราอยู่บนภูเขาเนี่ยลำธารบางลำธารมันจะแห้งนะครับแล้ว
อืม
มันจะมีแอ่งน้ำเล็กๆของมันแล้วก็มีปลาพวกปลาตัวเล็กๆอะครับที่มันอาศัยอยู่ในนั้นที่ทนชีวิตอยู่ในนั้นมันก็จะมีจ้ำแดงพวกนี้เคยเกิดขึ้นเคยเจอนะครับเฉพาะในช่วงน้ำแล้งจริงๆ แล้วก็มันเกิดมาจากใบไม้ที่หล่นลงไปทับถมอยู่ในนั้นจำนวนมหาศาลแล้วก็มันทำให้เกิดการหมัก น้ำที่นั่นมันเป็นกรดนะครับพอน้ำมันเป็นกรดเนี่ยมันมีโอกาสที่จะทำให้ผิวหนังของปลาเนี่ยนะครับเมือกนะครับที่ถูกขับออกมาเนี่ยมันก็จะทำให้มันเป็นจ้ำแดงได้เหมือนกันนะครับแล้วก็อาจจะมีติ่งเนื้ออะไรเงี้ยแต่ว่า มันไม่ได้เกิดขึ้นทั้งหมดมันเป็นเพียงพื้นที่1-2ตารางเมตรอะไรเงี้ยพอหน้าฝนมามีน้ำมาน้ำใหม่มาเปลี่ยนปลาพวกนี้เหล่านี้ก็จะกลับมาสู่สภาพเดิมซึ่งอันนั้นเกิดมาจากการหมักของใบไม้ที่มันลงไปอยู่ในแอ่งน้ำที่มันปลาพลัดหลงมาอยู่ด้วยอะครับ
อืมนะคะดังนั้นก็โอเคมันอาจจะมีลักษณะแบบนั้นแต่กรณีน้ำเยอะๆแบบเนี้ย ใช่ไหมคะ
ไม่มีครับไม่เคยเจอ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 
ไม่เคยเจอแบบมัน
สภาพวันนี้ตะกอนดินที่อยู่บริคือมันไหลลงมาแล้วนะครับผมมองเห็นว่าตะกอนดินอาจจะมี ผลกระทบด้วยตะกอนดินที่อยู่บริเวณพื้นท้องน้ำเพราะแม่กกตอนล่างเนี่ยนะครับก็ไม่ได้มีหินแล้วเนาะหินมันน้อยแล้วนะครับเพราะฉะนั้นตัวของตะกอนดินที่มันจมอยู่ที่พื้นท้องน้ำเองก็จะเป็นแหล่งสะสมด้วยตะกอนดินที่สะสมเนี่ยตะกอนดินมันจะเป็นที่ฝังตัวและก็ที่อยู่ของสัตว์หน้าดินบางกลุ่มที่อาศัยพื้นที่บริเวณนั้นเพราะ สัตว์หน้าดินเหล่านั้นที่อาศัยอยู่ที่ตะกอนดินเนี่ยเขาเองก็จะกินอาหารหากินแบคทีเรียหากินอะไรที่มัน ติดต่อมาคือมันไม่ได้ปนเปื้อนเฉพาะในปลา วันนี้มันปนเปื้อนไปถึง สิ่งมีชีวิตพวกกลุ่มของจุลินทรีย์แล้วล่ะนะครับแล้วก็เข้ามาถึงพวกสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังขนาดเล็กที่อาศัยอยู่ในน้ำนะครับแล้วก็สัตว์ที่มีกระดูกสันหลังพวกนี้ก็เป็นอาหารของปลาอีกทีหนึ่งเพราะวงจรชีวิตพวกนี้นะครับเราต้องดูให้ครบทั้งวงจรเลยครับว่าการเพิ่มขึ้นนะครับความเข้มข้นของสารเคมีพวกนี้ที่มันเข้ามาอยู่ในตัวปลามันเพิ่มขึ้นเป็นลำดับยังไงครับ
อืมแต่แน่นอนเรายังไม่เคยพบลักษณะการปลาที่ปนเปื้อนสารหนูเนี่ย เกิดปนเปื้อนสารพิษเนี่ยในแม่น้ำโขงหรือแม่น้ำกกเลยมาก่อน มันอาจจะไม่เคยได้ตรวจ
ไม่เคยมีครับไม่เคยมี
คือบอกได้เลยไม่เคยมีเนาะเพราะถ้ามีการเจอก็ต้องส่งตรวจอาจารย์ทำการศึกษาเรื่องนี้อาจารย์ต้องรู้ นะฮะใช่ไหมฮะ
ครับ ครับ
อืมและอย่างนี้กรณีเราจำเป็นต้องตรวจปลา แบบแต่ละจุดตามลำน้ำตามจุดสำคัญไหมคะอาจารย์ ถ้าเป็นไปได้
อย่างนี้ครับ คือมันมีสองทางเนาะนั่นคือการถ้าเกิดตรวจตามจุดลำน้ำเนี่ยมันก็คือการดูความเข้มข้นของปริมาณสารที่มันไหลลงไปนะครับของแต่ละจุดเหมือนกันอันที่สองก็คือว่า ตรวจต้องตรวจตามลักษณะความเชื่อมต่อทางนิเวศวิทยานะครับตาม วงจรหรือห่วงโซ่อาหารของเขานะครับอันนี้ก็จะตอบโจทย์ได้ค่อนข้างชัดครับว่าเขาใครไปใครกินมาเท่าไหร่ใครถ่ายทอดไปเท่าไหร่นะครับแล้วก็ จังหวะไหนที่มันถึงจังหวะที่มันปลามันทนไม่ได้แล้วนะครับซึ่งข้อมูลพื้นฐานเหล่านี้พอมีอยู่แต่ว่าไม่ใช่ของประเทศไทยนะครับที่เขาทำกันไว้
อืม
อาจจะเป็นแล้วก็ เมืองไทยมีรายงานอยู่ที่จังหวัดเลยของเหมืองแร่ที่เลยนะครับก็เคยมีรายงานว่ามีการปนเปื้อนด้วยเช่นกันครับ
อืมอืมอ๋อก็เคยมี กรณีถ้ามันมีการพบพวกโรงงานแต่นี้
ครับ
กรณีนี้ก็มันก็สามารถที่กรณีเราอะพบสาร หนูสารตะกั่วที่ในน้ำกับตะกอนดินแล้วมันก็สามารถที่จะหา เรียกว่าที่มาได้ถ้าหากว่าเราพบสารเหล่านั้นในตัวปลาในเนื้อเยื่อในเซลล์ที่เรา ส่งตรวจนะคะอาจารย์
ครับครับ วันนี้เทคโนโลยีดีมากครับเราสามารถสืบต้นตอไปได้เลยว่ามันมาจากไหนครับ
อืม อ๋อ หมายถึงสารต่างๆใช่ไหมคะ
สารต่างๆครับมันมีที่มามันเพราะว่าวันนี้มันมีเทคโนโลยีของกลุ่มของใช้ไอโซโทปของคาร์บอน13คาร์บอน14ในการตามย้อนกลับไปได้ว่ามันมีจุดเริ่มต้นมาจากไหนครับ
อ๋อค่ะซึ่งอันนี้ก็สามารถใช้ตรวจใน step ต่อไปได้
ใช่ครับใช่ครับ
ในตอนนี้ถ้าให้คำแนะนำอย่างชาวประมงหรือชาวบ้านที่จับปลาค่ะอาจารย์ถ้าไปเจอปลาในลักษณะแบบนี้อีกก็ควรที่จะส่งเก็บตัวอย่าง ด้วยไหมคะ
คือชาวประมงวันนี้ไม่ควรจับไม่ควรจับปลามากินเป็นอย่างยิ่ง นะครับเพราะว่าถ้าเป็นไปได้เนี่ยมันอาจจะถูกในร่างกายของพี่น้องที่นั่นเนี่ยอาจจะถูกสะสมมาแล้วระดับหนึ่งแล้วล่ะเพราะว่าคนที่จับปลากินซึ่งเป็นปกติของชาวบ้านที่อยู่ริมแม่น้ำอาชีพของเขาก็คือจับปลามากินบ้างจับปลามาขายบ้างอันนี้เป็นเรื่องปกติครับเพราะฉะนั้น ขอความกรุณาก็แล้วกันนะครับในช่วงนี้เนี่ยก็ขอว่า ใครที่ลงไปจับปลาก็หาปลาที่อื่นมากินเถอะนะครับ จะดีกว่าครับ
อืมนะคะแล้วก็เดี๋ยวรอผลสอบนะคะอาจารย์ว่าผลการตรวจ
ครับผม
ถ้ามีความคืบหน้าจะขอรบกวนอาจารย์อีกนะคะ
ได้ครับยินดีครับ
มาวิเคราะห์กันว่าตกลงมันเป็นยังไงแล้วก็จริงๆเดี๋ยวอันนี้หน่วยงานอย่าง ราชหน่วยงานราชการหรือกรมประมงก็ควรที่จะเข้าไปเหมือนตรวจสอบทั้งลุ่มน้ำเลยดีไหมคะอาจารย์
ก็จำเป็นที่จะต้องตรวจสอบทั้งลุ่มน้ำจริงๆงบผมว่า ภาครัฐเนี่ยนะครับโดยเฉพาะงบจังหวัดงบฉุกเฉินเนี่ยต้องเอามาใช้เพราะว่าการพิสูจน์ทราบกลับมาเนี่ยตอนนี้เนี่ยมันไม่ง่ายเราพูดอะง่ายนะครับว่าโอเคมันมีขั้นตอนทำนู่นนั่นนี่แต่ว่ากระบวนการใช้เครื่องไม้เครื่องมือเนี่ยโอ้ราคาค่อนข้างสูงมากนะครับในการที่จะพิสูจน์ออกมาเพราะฉะนั้น
อืม
อยากได้เป็นงบพัฒนาจังหวัดหรือว่างบฉุกเฉินของจังหวัดอะไรเงี้ยเอามาใช้ประโยชน์เอามาทำงานกันครับ ส่วนพวกผมนักวิทยาศาสตร์ทั้งหลายเนี่ยนักวิชาการทั้งหลายยินดีนะครับแล้วก็พร้อมที่จะร่วมกันทำงานเพื่อที่จะไขข้อข้องใจตรงนี้ให้ได้ครับ
อืม จริงๆอย่างที่แม่อายเท่าที่เนี่ยชาวบ้านไม่ได้จับปลาไม่ได้อะไรเลยมันก็เลยยังไม่เจอไม่เห็นไงว่ามันมีปลาที่มี ลักษณะแบบนี้หรือเปล่าเพราะนั้นมันเป็นพื้นที่ใกล้กับจุดแหล่งกำเนิด ของสารพิษเนี่ยมากที่สุดซึ่งเป็นไปควรที่ถ้าต้องมาตรวจสอบก็ดีใช่ไหมคะอาจารย์เพื่อจะเปรียบเทียบกัน
ครับ ครับครับก็จะเป็นข้อดีมากเลยอาจจะต้องสำรวจเป็นจุดๆตลอดทั้งลุ่มน้ำครับสุ่มเอาปลามาหนึ่งสุ่มเอาตามลักษณะตามความยาวของลุ่มน้ำเนาะว่ามันมีปริมาณเท่าไหร่อันที่สองก็คือสุ่มตามชนิดของปลาครับ
อืมอย่างตอนนี้อาจารย์ที่อาจารย์เจอมีกี่ชนิดแล้วนะคะ
มี2ชนิดเองเพราะว่า2ชนิดนี้น่าจะเป็นปลากลุ่มที่มันอดทนด้วยนะครับ <chuckles> มันเลยจับมาได้นะครับ
แต่ ตายไปแล้วโดยที่เราไม่ได้ตรวจใช่ไหมคะ
ครับ
มันมีปลาแม่น้ำโขง
พวกที่ไม่อดทนป่านนี้อาจจะไม่ หลบหนีไปที่อื่นหรือว่าหายไปแล้วอะไรเงี้ยนะครับด้วยเช่นกันซึ่งผมเองก็คงต้องลงพื้นที่สักครั้งเหมือนกันครับดูพื้นที่จริงครับ
ว่าลำพึ่งมันมีปลาในแม่น้ำโขงมันมีหลายชนิดมากมันมีชนิดที่ไม่ทนต่อเรื่องของสารพิษพวกนี้ด้วย
ใช่ครับกลุ่มของพวกปลาเกล็ดทั้งหลายอะกลุ่มของปลาพวกปลาซิวปลาตะเพียนอะไรพวกเนี้ยนะครับพวกนี้จะไม่ทนเลยครับไม่ทน
โอ้
แต่ว่ากลุ่มของปลาหนังเนี่ยที่เราจับมาปลาแค้อะไรเงี้ยค่อนข้างทนต่อสภาพแวดล้อมที่มันมีการเปลี่ยนแปลงครับ
แสดงว่าตอนนี้กลุ่มที่ได้รับผลกระทบชัดที่สุดคือปลา สัตว์น้ำ
ครับ
และ นั่นก็คือคนที่ต้องห้ามกินไปก่อน นะคะ
ห้าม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  ครับ
โอเคค่ะอาจารย์วันนี้ได้ความรู้มากๆเลยนะคะขอบคุณทางท่านรองศาสตราจารย์ดร.อภินันท์สุวรรณรักษ์นะคะจากในแม่โจ้นะคะอาจารย์ค่ะขอบคุณนะคะ
ครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ผมสวัสดีครับขอบคุณเช่นกันครับเดี๋ยวมีอะไรก็ค่อยขยายความกันต่อครับ
ค่ะ ค่ะ ได้เลยค่ะอาจารย์เดี๋ยวติดต่ออีกครั้งค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ